สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้เราก็เข้าสวนมาถอนพันธุ์ต้นหอมไปปลูกไว้กินกันค่ะ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่อากาศร้อนจัดเป็นอย่างมากเลยค่ะ ต้นหอมในแปลงของเราก็จะใบไหม้แล้วก็จะไม่โตค่ะ แล้วก็เลยจะย้ายเขาไปปลูกไว้ในกระถางที่มีแดดร่มรำไรค่ะ พันธุ์ที่เราจะเลือกไปปลูก ต้นของเขาก็จะไม่อ่อนและไม่แก่จนเกินไปค่ะ ถ้าต้นอ่อนต้นของเขาก็จะไม่โตค่ะ ต้นหอมในช่วงหน้าร้อนก็จะปลูกได้กินยากมากเลยค่ะ และก็จะมีราคาที่แพงมากด้วยค่ะ เราก็จะถอนต้นหอมไปปลูกไว้ในกระถางเพื่อให้เรามีกินตลอดเลยค่ะ ต้นหอมก็จำเป็นทุกครัวเรือนเลยค่ะ ทุกครัวเรือนจะต้องมีต้นหอม ประกอบอาหารเป็นอย่างมากค่ะ เราไปชมวิธีปลูกกันเลยค่ะ นี่ก็จะเป็นพันธุ์ต้นหอมที่เราเลือกมาปลูกค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาแยกกอให้เขาเหลือต้นเดียวค่ะ การปลูกก็จะมี2วิธีค่ะ คือปลูกทั้งต้นเลยแล้วหรือว่า จะตัดเขาประมาณนี้ค่ะ ถ้าเราปลูกทั้งต้น เราก็จะได้กินผลผลิตที่เร็วกว่าค่ะ ต้นของเขาก็จะโตได้เร็วกว่าการตัดค่ะ พันธุ์ต้นหอมอันที่เราปลูกก็จะเป็นพันธุ์หอมลาวค่ะ พันธุ์หอมลาวก็จะปลูกง่ายและโตไวโรคและแมลงก็ไม่ค่อยมีมารบกวนค่ะ พันธุ์นี้เราก็ปลูกมานานแล้วค่ะ เราก็จะขยายพันธุ์เรื่อยมาค่ะ ดินที่เราใช้ปลูกส่วนมากเราก็จะใช้ดินร่วนค่ะ แล้วก็จะมีใบไม้ผสมด้วยค่ะ ใบไม้ก็จะช่วยให้ดินนั้นร่วนซุยค่ะ เราก็จะใส่ปุ๋ยคอกไปด้วยค่ะ ปลูกผักสวนครัวนั้นเราก็จะใส่ปุ๋ยคอกได้ เยอะค่ะ เขาก็จะไม่ทำให้ต้นหอมของเราเค็มแล้วก็เน่าด้วยค่ะ ก็จะเป็นธาตุอาหารชั้นดีให้กับต้นหอมของเราเลยค่ะ ถ้าเรามีเปลือกไข่ที่อยู่ในครัวเราก็เก็บเอาไว้ เราก็จะบี้ใส่ไปได้ด้วยค่ะ เพราะว่าเปลือกไข่เขาก็จะมีแคลเซียมสูง แคลเซียมเขาก็จะช่วยให้ ต้นหอมของเรานั้นโตเร็วเพิ่มขึ้นค่ะ เราก็จะบี้ใส่แล้วเราก็จะคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ ต้นหอมก็จะเป็นผักสวนครัวที่ปลูกง่ายแล้วก็โตเร็วเป็นอย่างมากค่ะ เราปลูกไว้กินเองเราก็ไม่ต้องไปซื้อเขากินค่ะ ต้นหอมก็จะทำอาหารได้หลากหลายมากค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแกงจืด ไปยำหรือว่าเอาไปผัดกับอาหารอื่นๆก็ได้ค่ะ ส่วนกระถางที่เราปลูกเราก็ควรใช้กระถางที่ใหญ่หน่อยค่ะ เพราะว่ารากต้นหอมเขาค่อนข้างเยอะเขาก็จะได้ช้อนชัยไปทั่วกระถางเลยค่ะ ถ้าเราใช้กระถางเล็กๆ เขาก็จะวนอยู่แค่กระถางเล็กๆค่ะ รากเขาไม่ไปไหน เมื่อรากเขาไม่ไปไหนต้นของเขาก็จะเล็กค่ะ เราก็ใช้กระถางใหญ่ กอของเขาและต้นของเขาก็จะใหญ่เพิ่มขึ้นไปด้วยค่ะ เราก็จะใส่ดินให้เต็มกระถางเลยค่ะ เมื่อเราใส่ดินเสร็จแล้วเราก็จะรดน้ำให้ชุ่มก่อนที่เราจะปลูกค่ะ ต้นหอมก็จะปลูกลงดินง่ายๆเลยค่ะ แล้วก็จะเอาพันธุ์ต้นหอมมาจิ้มลงที่ดินเลยค่ะ แล้วเราก็จะบีบตรงโคนต้นเขาให้แน่นค่ะ เราก็จะเว้นระยะห่างประมาณ1คืบค่ะ เพื่อให้กอของเขาขยายได้ใหญ่ขึ้นค่ะ ต้นหอมที่เราถอนมา ถ้าเราปลูกไม่หมดเราก็จะเก็บไปทานที่บ้านค่ะ เมื่อเราปลูกเสร็จแล้วเราก็จะรดน้ำเขาอีกครั้งหนึ่งค่ะ ต้นหอมเขาก็จะเป็นผักสวนครัวที่ชอบน้ำเป็นอย่างมากค่ะ เขาจะชอบช่วงฤดูฝนเป็นอย่างมาก เขาจะไม่ชอบช่วงฤดูแล้งเลยค่ะ ฤดูแล้งก็จะทำให้เขาโตช้าเป็นอย่างมากเลยค่ะ ถ้าเราปลูกในกระถางเราก็รดน้ำเขาวันละครั้งหนึ่งก็พอค่ะ ไม่กี่วันต้นของเขาก็จะเริ่มเก่งแล้วก็เริ่มแตก ต้นอ่อนขึ้นมาเป็นกอค่ะ แล้วเขาก็จะมีกอที่ใหญ่เราก็จะเก็บไปกินได้ค่ะ เราก็จะใช้เวลาประมาณ 20 กว่าวัน เราก็จะได้กินต้นหอมที่เราปลูกไว้ในกระถางค่ะ เป็นวิธีปลูกที่ง่ายๆค่ะ สำหรับใครที่มีพื้นที่น้อยก็ปลูกได้ค่ะ ปลูกไว้กินเองก็ปลอดสารและเราก็ประหยัดค่าใช้จ่ายในครัวเรือนด้วยค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ